สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับ เมื่อนี้มา พอครับแอด ตอนสายๆแหละครับคลิปนี้ครับผมมือนี้มาตามแนวทางตัวเลขของ พี่สาวจิตสัมผัสครับผมโอ้ยงวดที่ผ่านมาจังอีหลีครับ นะครับพี่สาวจิตสัมผัสนะครับ เสียงกระซิบมาบอก งวดที่ผ่านมาเสียงกระซิบบอกเข่าครับ แต่ว่าเข่าเลขสัมผัสครับ ไปยายเข่าประดับดินมา กลับมาฮอดบ้านตี 4มานอนครับ นอนบ่ทันหลับหลับตาลงตัวเลขขึ้นมาครับ124ว่าสั่น หลับตาลงเห็นตัวเลขครับ124นะครับ ไอปากกาสีน้ำเงิน แอดวงไว้ตั้งแต่ออกคลิปครับเพราะว่าเพิ่นเห็นแบบนั้น124แล้วก็วงกลมน้ำว่าสั่นเพิ่นเห็น นะครับหลับตาเห็นดิครับบ่แม่นฝัน นะครับหลับตาลงครับไปยาย เข้าประดับดินนะครับวันพระ เช้ามืดวันพระนะครับคือช่วงตี 4พอเช้ามาจะเป็นวันพระครับนั่นแหละครับเพิ่นเห็นเลขช่วงนั้น นะครับ เห็นเลข124แล้วก็เขาวงให้พร้อมดีว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับปากกาสีแดงแอดมาวงหลังหวยออกครับแต่ว่าปากกาสีน้ำเงินวงก่อนหวยออก นะครับมันสิมาบ่ล่ะฮือว่าสั่นพี่สาวจิตสัมผัสว่า มันก็เห็นตัวเลขชัดแท้ว่าสั่น นะครับเลขกระซิบบ่มาครับแต่ว่าเลขสัมผัส เลขลับตาเห็นมา12นะครับแอดก็บอกเพิ่นอยู่ดอก124บ่คือครับเอา412คือกว่า นะครับเพิ่นก็ได้อยู่ดอกครับงวดที่ผ่านมาเนาะ หลังหวยออกแอดมาเห็นฉลองกันอยู่ครับ ถือเลขนะครับ เดี๋ยวมือคืนนี้ครับคืนวันพระครับ พลาดบ่ได้นะครับแอดก็เลยมาตามแนวทาง ฝากตอนนี้แหละครับเอาสิมีแนวทางจังไดครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่สาวจิตสัมผัสน้ำกันครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับมือนี้มาก หาแนวทางกับพี่สาวจิตสัมผัสนะครับสัมผัสคักอีหลีงวดหนึ่งบุ้ย124 124
อันนี้คืออันแรกๆคุณบอกคืออัน
บ่เดียว
โอเมื่อใหญ่เขาประดับดินแมันบ่
คลิปเดียวความดีงวดที่ผ่านมา
บ่เดี๋ยวมีสองอยู่ดิ
บ่ดีสองเด้อ
ผมได้คลิปเดียว
350อันนี้
ของอันหมู่นั้นมาไทยแม่นบ่
ผมมารอบเดียวเลย
แม่นเฮา
ครับเพราะว่าผมไปชลบุรีเนาะ
มารอบเดียว
ครับ แต่ว่าทางทีมงานมารอบแรก
แม่น
ได้250ไป
แม่น
ตอนรอบที่เข้ามาคือ
ได้
มือใหญ่เขาประดับดิน
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวห้วยขอไป
ได้124 โอ้ยปล่อยมันไปหากินโลดกล้วยนะ
ไอ้ปุ่น
โอ้เอาสนะบ่นี่มันกิน
ไปยายออกเจ้าไปเบิ่งหั่น
เออมันเดี๋ยวเห็นอยู่ค่ะ
ยาอยู่ ห้อมแต่สิแลน้ำข้วยที่บ้านนี้อย่าฟ้าวว่าซั่นให้ไปเอารัดข้วยจากข้าวแน่ว่าซั่น <laughs> บ่เป็นหยังดอก
นี่เห็นตูมันอยู่
เออ
มีหัวบ่ค่ะ
ครับ
บ่
เจ้าไปยืนอยู่หนทางไปยายออก
เดี๋ยวสิ
เบิ่งให้ดอก
เออไปเบิ่งอยู่หนทางพุ่นนะฮะมันนอดออกไปมันไปรถดิ
เดี๋ยวปอน้ำโชคไปเบิ่งกล้วยไปก่อนเด้อ
ไปเจ้าไปเบิ่งควายให้
คนมีโชคเว้าไป
มันบ่
โอ้
ถามไป
ไปไกลดิครับเดี๋ยวมันออกไปหันไปพ่อป้าเขาเพิ่นก็สิลงกินอยู่หั่นล่ะ
ใหญ่ข่อยหาเขาฮอดท้องมุเจ้าคุณเด้อ
เดี๋ยว
มึงดู
เอี่ยมันขั้วง่วงอ่ะมันเขาไผเขาเอี่ยเจ้าของ
บ่โอ้เว้ากันได้ครับอันนั้นเว้ากันง่ายทัก
ได้บ่บู
เขาไทยเดียวกันอยู่
เออ
เขาถอกเราแต่ที่บ้าน
อืม
เข้าถอกแล้วติ
อ๋อยายออกไปเบิ่งหาอยู่
เอา
อืม
บาดนี้ก็ มื้อนี้วันที่20 20 23
23แล้วมื้อนี้ใกล้แล้วดิ
23แล้ว ใกล้แล้วดิครับป่านนี้วันพระพ่อเมื่อคืนนี่ ท่านได้ฝันไปครับท่านได้ กระสอกกระซิบนะอย่างท่านอันนี้ไปช่วงนี้
ว่าท่านนี่ว่าท่านมาต้อง
แต่ว่าฝันอยู่หันจำบ่ได้ติแต่ว่าเลขมีเลขมักแม่นบ่
เพราะว่ามารอบที่แล้วได้เอิ้นใส่กันอยู่
อืม
บอกว่าฝันอยู่ว่าซั่นแต่ว่าเป็นเรื่อยๆล่างๆมื้อนั้นน่ะบอกเป็นเรื่อยๆล่างๆ
อืม
นั่น
ดิ
เป็นจังใดจังคิดว่า
แหละจำไว้
มักเลขตัวนี้
มักฮะ
เป็นมีความรู้สึกจังใดจังมักเลขตัวนี้จ้ะ
จากมันน่ะมัก ขึ้นมาโลด
มักขึ้นมาโลดติ อืม
มักมาอัน
อืม
<coughs> แบบว่า มันก็เข้ากับอันตัวเลขนะกล้วย11ตัวมา
เอาเดี๋ยวเด้อครับเป็นหยังเนาะบาดนี้เนาะ
แนวมักแนวมัก
มักอีหยังบาดนี้
อืม
ไอ้เสียงกระซิบบ่ทันมาดอกติครับแต่ว่ามีเลขมักเลขชอบอยู่ เอาปกตินี่งวด ที่ผ่านๆมาแบบนี้ครับ เลขมักนี่ เขาเคยเข้าบ่เคยเข้าดีบ่
ก็เข่าอยู่ดิเข่าทุกงวดนั่นล่ะงวดเบิ่งหนึ่งก็เข่า
เลขมักน่ะ
เอกก็มักกระเทิงมาอัน
ถึงมาตองนำ
สัมผัสมาอันนี้นี่แหละ
โอ้ให้ว่าคิดมักอยู่ก่อนหน้านั่นแล้ว
แม่น
บาดนี้ช่วงวันศีลวันพระ ก็มาต้อง มาให้ประกบตัวเลขให้เห็น
เมื่อคืนนี่มาอยู่แต่ว่าจำไว้แต่ก่อนนี่ก็มามันสมองบ่ปลอดโปร่งปานใด
บู๊ยมาสองรอบแล้วดิ
อืม
แต่ว่าถ้าเบิ่งมันก็ยังอีกหลายมืออยู่แม่นว่าซัวเรียกสิออก
อืม
แต่เบิ่งอันนี้ก่อน
ถ้าเบิ่งสิ มันคือสิบ่สิคือสิบ่หันคักปานใด จังบ่ให้
บอกกสิใกล้เคียงอยู่หรอก
ก็สิใกล้เคียงอยู่แต่ว่ามี
แต่ว่ามีเลขมักอยู่มักตัวใดครับบาดนี้ตัวเลขงวดนี้
11
11
11กับ20 20นี่แหละ02ซื้อกลับก็เพราะเลขออกวันอาทิตย์มันต้องมีศูนย์อยู่แล้ว คิดว่านะ
ให้เป็นล่างหรือเป็นบนค่ะนี่
เป็นล่างซะไป02
02เป็นล่างสไป
เขียนตัว
คือไอ้ที่มาตองมาสัมผัสนี่มาสองรอบแล้วล่ะ
แต่ว่าหันจำบ่ได้
แต่ว่าเป็นเรื่องล่างๆบ่ชัดเจน
จำว่าได้
จำบ่ได้คักปานใด แต่ว่า
มองบ่ปลอดโปร่ง
สมองบ่ปลอดโปร่ง เป็นจังไดบ่ได้ ไอ้นั่นบอกบ่ได้เป็กน้อยบอกคือจังได
บ่บ่ได้น้อยทิ้ง เดี๋ยวก็สิได้อยู่เดี๋ยวก็สิได้อยู่ สิปลอดอยู่ดอกบาทนี่
แต่ว่าก็ มา11กับ02ว่าติครับ แสดงว่าตัวเลขที่เห็นเลื่อนๆล่างๆก็สิใกล้เคียงเกี่ยวข้องกับเลขตัวนี้อยู่บ่จ๊ะ ก็เลยบ่ทันชัดก็เลยบ่ทันได้กล้าเว้าปานใด
เอาเลขมากไปก่อน
ครับเอาเป็นเลขมากไว้ก่อน ครับ แต่ว่า
รอบแรกมันอาจสิบ่นั่นปานใดแต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนเดี๋ยวอีกหลายมืออยู่
ครับ ก็เลยว่า มันอาจจะเป็นเลขล่างว่าติครับอัน2002นี่
คิดว่ามันสิเป็นเลขล่าง
แน่ แน่
นั่นอาทิตย์
เดี๋ยว
โอ้วันมันออกวันอาทิตย์ติวันอาทิตย์เนี่ย
แม่นครับเลขออกวันอาทิตย์ เอาเป็นเลขมาร์กไว้ก่อนเนาะเพราะว่าบ่ท่านได้ชัดเจนแม่นบ่ครับ11กับ02
มันมาติดหนึ่งกับติดศูนย์อยู่แล้ววันอาทิตย์นะ
ครับ
เอาหนึ่งกับศูนย์
เอาเด้อให้เพิ่นมาตองตัวนี้เด้อ11กับ02ว่าติ03บ่มักบ่ครับ03 05ไปจังซั่น06 ไปจังซั่นบ่มัก
มามัก
สิต้อยเพิ่นมักน้ำเจ้าของนี่
ติดต่อเพิ่นมักน้ำเจ้าของ
โอ้ย
อาจารย์เก่าเมียผู้เดียวกันนั่นตัวเนาะคนมีโศกมันบ่
เขียนตัวเลขแป๊บนึงครับ
สำคัญอยู่ดิ แต่เก่าเพิ่นบ่มีมาจิตสัมผัสเพิ่นก็ได้ตลอดอยู่เด้ยาย
ถึกมากเกือบสุงวดวันนี้ถึกเลขงวดหนึ่งงวด91ก็ได้
91ก็คือกันแล้วก็ถือ
เมื่อกี้ก็ 12
ฝันพิลึกพิลั่นบ่กล้าบอกฮอด
เล
แอดมินมานี่
ข เว้าสู่แอดมินฟังอยู่แต่
เว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าบอก
บ่กล้าเว้าสู่ FC ฟัง
ก็
ว่าลามก
ครับ
ว่าฝันลา
สิว่าลามก
งวดไอ้91นะฝันละมก
มก
ไป
นะ
เอาเที่ยวนี้ล่ะสิเอา
นี่ครับ พี่สาวจิตสัมผัสงวดวันที่1 ตุลาคม 2566นี่ครับ เพิ่นให้ว่าสัมผัสมา2 รอบแล้วล่ะงวดนี้ครับ สัมผัสมา2 รอบแล้วแต่ว่า ยังบ่ทันได้ชัดเจน ก็เลยยังบ่ทันได้คักใจบัดนี้ ก็เลยยังบ่ทันได้เอาเป็น ตัวเลขสัมผัสหรือว่าตัวเลขกระซิบดอก นะครับ เอาเป็นเลขชอบไปซะก่อน
พ่อผมก็มากอยู่
นะครับ
ชอบส่วนตัว
เด้อ
เอาเป็นเลขชอบไปซะก่อน
เนาะ
แต่ว่าที่เพิ่นมาต้องกัน เสียงกระซิบบ่ครับหรือว่าเดียวเห็นที่ว่าจำบ่ได้
เป็นคับไทยคับผ้าบ่
อันโตคนมาก
เป็นโตคนมาก
เป็น มันมาหลายๆคนคือเก่าน่ะแต่ว่าจำไว้จะเพิ่นเบายังกันมาล้มโจมเจอยู่
ครับบอกเลขก็จำบ่ได้จักเพิ่นเว้าเลขว่าจังได
แสดงว่าเพิ่นมาเปลี่ยนว่ากูสิมาหาอีกอยู่
เมื่อคืนนี่ก็ ฝันอยู่ดิแต่ว่าฝันเกี่ยวกับกล้วยก็เลยบ่นี่ซ้ำเนาะ
นะ
มันบ่นี่อยู่แล้ว
มันเลี้ยงแต่ควายแม่นบ่ค่ะ เลี้ยงแต่ควายได้ฝันเกี่ยวกับควาย
อันนี้นี่
ขนาดมานอนหน้าอยู่นี่
ฝันเกี่ยวกับควาย มีควาย11ตัวโอ้ย11ตัวเฮ็ดจังไดคือหาหญ้าให้มันกินไหว
นี่ค่ะ โอ้ยมันก็ แต่ละเมื่อว่าจะเป็นลูก
โอ้มัก 11มีควาย 11ตัวบ่เดี๋ยวนี้ฟังเว้าอยู่
เทิงปล่อย เทิงปล่อยกินเทิงเกี่ยวให้กินแม่นบ่
ครับมีควาย 11ตัว
เทิงปล่อยมีหม่องเลี้ยงเพิ่นมีหม่องเลี้ยงอยู่ นี่เด้อค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับ
เด้อ
หน้าเกียบร้อยไร่เนาะ
กล้วยนะเมื่อคืนนี่นะ
นี่พี่สาวจิตสัมผัสค่ะ
เลี้ยงควาย
เมื่อคืนมากับควาย
เกี่ยวกับกล้วยนะเมื่อคืน
นั่นเห็นบ่ฝันเกี่ยวกับควาย
นี่
คนมาหลายแล้วก็ ควายนำ แต่ว่าเพิ่นบอกตัวใดจำบ่ได้
นี่แต่ว่าเลขมักจังซี่ล่ะ
นะครับ ครับ
เพิ่นว่าเลขวันอาทิตย์มันสิมีจังซี่
ท่านน่ะมิตรคนแปลกหนาแต่ว่ากล้วยกับกล้วยเจ้าของมันนี่
แน่ว่ามันเขา
ไปใส่เจ้าข้าไปใส่เนี่ย
สิมาลักควายบ่ <laughs> คันคนแปลกหน้าควายเจ้าของนี่คือเขามาลักควายเนี่ย
ไม่ยาวลักเถอะพี่
จะได้มาเฝ้ากล้วยผู้ขึ้นซะบอก
กล้วยเพิ่นก็มีแต่กล้วยโตงามเนาะ
นี่เด้ โอ้ยตัวนั้นคือตัวบักใหญ่
ทายโค
บ่ขายบ่ครับ
เราเนี่ยเป็นหยังนี่
คือบ่ขายเนี่ย
ขายอยู่เขาหน้าป่าแล้วคนนี้
เขาหน้าไปแล้วค่อยสิขาย
หวยคนมีโชคซื่อๆบ่เดี๋ยวนี้ยากบ่พอบ่ ของเจ้าของก็ได้
เกี่ยวเขานี่ละ
เกี่ยวเขานี่ก็สิเริ่มปล่อยออกกันบ่ครับ โอ้มันก็10ตัวพุ่นเนาะปล่อยออกทุกปีนั่นบ่ครับ
เหยียบด้วยเจ้า
11โตกับนี่หน่อยออกไหม
เอากะสรุปเนาะ
เอาล่าก็ได้เสือ
ครับสรุปก็คือ11กับ
ล่าก็ได้ละ 0220
0220นะครับให้ว่า0220นี่กลับน้ำน่าจะเป็นล่างว่าสั่นแต่ว่า11ไม่ต้องกลับเด้อครับเด้อ11เพิ่นบอกว่าให้ซื้อตรงๆอย่ากลับ
แม่
ถ้าผู้ใดมักน้ำ นะครับ เดี๋ยวเลขสัมผัสจริงๆนั่นล่ออีกก่อน
สิมาตามให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับสิมาตามให้อีกเดี๋ยวผมไก่มากผมก็สิห้องถามอยู่เรื่อยๆแหละครับมาไปมาไป นะครับ เอาสำหรับที่นี้ผมก็สิรบกวนซ้ำนี่ครับผม
คน
จ้า
ครับขอบคุณพี่สาวจิตสัมพันธ์หลายๆครับ
ค่ะ